มาครับพี่น้อง ย่างปลาคือเก่าละมื้อนี้ เปิดซองออร่าดีกว่านี้
แม่เลื่อนเลื่อนลงเลื่อนขึ้นได้
นี่
ไหนพาพ่อไปซื้อไอโฟนอ่ะ ฮะ อ่า
นี่
เดี๋ยวอยากได้ iPad หาพันเขาให้แลกซื้อยังอยากได้เลย จะมองไปแล้วถ้าเห็นเหล็กว่าโทรศัพท์นี้มันตัวน้อย iPad ไหมหมื่นหนึ่งหมื่นเอ็ดแลกซื้อได้หาพันเครื่องหนึ่งลดเครื่องหนึ่งลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันมีของมันได้ซื้อตัว โอ้ยเสียดายเงินหาพัน
เอาละวะ
ตำบักหุง
อืมบีบีมันแตกมาหอด
มันต้องไก่ๆอย่างที่สิงั้นอันเอียงเกาะปิ้งปลา
บี
บีแตก
ก็ถือว่าปิ้งจระเข้แล้วเห็นอยู่นี่อยู่
อันนี้ตำมะม่วง โมจากแล้วเธอได้ปิ้งจระเข้เนาะแซม
อืม
อืม
บีไหลมาเลย ผมปี
ครับ
ผมดี
มันเหมือนอ่ะ
เฮ้ยผมไปหมด
แต่ว่าเว้ย
อืม นั่นแหละ เอฟเฟกต์บอกย้ำบอกเอฟเฟกต์ออกมา ของเราเนี่ย อืม
โจ๊กในตามันจะเป็นยังคุณเลยคะ
อืม
โจ๊กตาป่านั่น
บอกแล้ว
ฮะ
ใส่มันเนี่ยโอ้ยขม เออเออโอ้
อืม แล้วสอนแม่ตีออกแซม
มึงมึงมึงกินแต่มันบ่
บอผมอยากกินนั่น
เนี่ยมันแสบเนาะ
กับกุ้ง มันน่ะแหม
มันมันนั่นบ่ตรงมันมันน่ะแตกบ่นะ บ่แตกจังได
ผมโอ้
เขียวปื้อเลยดิ
เหนียว
เขียวขี้มี
โอ้
แม่นเบิดเลย เอาออกเลย เออตักออกเลย
สดเลย โอ้ยบีมันแตก
มองแสบดิ
อุ้ยตับปาก
จ้ำเลยว้าทำเข่าจ้ำ
แซ่บ
ป้าน่ะแซมสดแล้วบัดนี้ เอ้
สดดี
ยผมอำลำ กลืนเนอะ กลืน
ทำหุ้มไป
ไปแล้วผมผมก็มักอะ
ต้องนะครับ อืมอันเขาว่า
ยืนใกล้โค้ง
อันนี้ยังไม่ไหน ตับ
ตับ
ตับหรือใครอ่ะ
อืม
ตับมันใคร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 
ตับปลา เนี่ยน้ำมันตับปลาเนี่ยไงกินได้ไหม
บ่กินตามเลย
ตับบัว
ไม่กินตับ
หน้าดำนี่เหรอ
อืม
อืมเรากินกันเรื่องตัวตัว
กินตับปลา
กินตับปลาว่าหน้าดำเนี่ยเขียวยี่บ้องว่าเขาว่า
ตามมาแล้วเลย
เขาว่าเขียวยี่บ้องว่า
เดี๋ยวบอกเลย
เขียวหน้าเฮียเขาว่า
มันวองแล้ว
ไปเลยนะ ไปกับบุตร
อ่า
ฮะ เอามาคืน
เอาไฟเฮาหลอดสมๆอยู่นี่ไปทางไหน
ไถไปแล้วมันขึ้น
คุณได้ค่ะจะพารถล่มสมบ
มันเหี่ยบ่
ไปยัง
โอ้เมื่อคืน
นี่นะว่า
ที่ที่มันมีหลอดสมๆอยู่นี่แหมเหี่ยไปทางไหน
นี่นะ
นี่เนี่ย
นี่นะ
หอดเงี้ยนแบบจังหลบ
โอ้ย
น้ำเดียวของเงี้ย
ดีแล้ว
ดูบ่ นั่นบ่ อืม
ดูดีๆเด้อ
มาแม่ตำหุง
จะไปดูดสูตรของเขาเยอะ
เอาเอามาให้หยังตัวเป็นพุ่นน่ะเอาไปใส่เตาพุ่นพุ่น
เอาไปใช้ไฟหน่อยลูก
ไม่เต่าไม่ลูก
ใส่เตาเลย
ดูดบ่ดี ดูดพอดีเขาไปดูดเด้
ดูดีๆมันบ่แม่นมันละลืดลงคอ
มันมันมันนี่คือกันกระดูก
อย่าเมาอย่าเมา
มีตัวนั้นละบ่ตายตัวเดียวนอกนั้นตายเบิด ปู
ยังหรอก
สอนนอกของเรื่องก่อน
อืม
เดี๋ยวว่าหา
คุณอ่ะ ตามไปแล้ว
อืม เดี๋ยวแดงมาแล้ว
กินจั่งซี้ซุมื้อเราก็สิดีเดะเนาะบ่เปลือง จำได้ ตำบักหุ่งจ้ำปลาแดกแหม
โอ้ปลาแดกประมาณโลละสองร้อยบุญบอก
แพงอยู่เดะแม่นบ่เราซื้อมาแล้ว
โลห้าสิบ โลห้าสิบบาท
ถุงละห้าสิบ
โลห้าสิบ
โลละห้าสิบโอ้ยก็คิดถึงแท้ เราจะตอนอย่าเอาน้ำ
ไว้เขามาให้ด้วย
อืม
ตักแต่น้ำให้
ถุงหนึ่งก็สิได้ตอน ฮะ
ตอนเป็นโลนะครับ เป็นโลแบบ
มันบ่แอ
นั่นแหละถ้าละกินอยู่
อันนี้ปิ้งปู
เออ
บ่มันมันเหลืองบ่นั่นแหมแกะเบิ่งกันนะ
ถามพ่อ มันเป็นปูหินหรือเปล่า
แม่นเพิ่นว่าปูหินจ้ะ
เอามากินตาลหมด
ปิ้งปู
บ่วงตา
ปลาทูกับโจ๊กปูสา
บ่
อืม มาซื้อซื้อมาหลายๆกินบ่เบิดเดะปิ้งปลาคือมื้อนั้น
หน่อยมันเหมือนเร็วเถอะ
ผู้ใดกิน
หวาน
หวานทันสดอ่ะ
กระดูกออกเลยเด้
อืม
กล้ามใหญ่บ่แอ
ถ้าละกิน
บ่หมายถึงมันใหญ่บ่
กามใหญ่บอ
บ่ใหญ่
บ่ได้ถามว่าแซ่บบ่ พอกินตานี่บ่กล้ามน้อยๆเดะ
ตายย้อนเลยบัด นี่เขาเอิ้นว่ากินเขาว่าแซ่บอยู่อันรูปปั้นเขาเนี่ยเขาเนี่ย
อิหยังก่อนเมื่อคืนนี่คุยภาษาอังกฤษแซ่บ
ใครก็ลืม <laughs> ชื่อเดียวกันมันมองมันเลย
ภาษาเขมรบ่
อืมตากะเมน เอียงสลังเอียงเพิ่น
แย่วะ ฮะ แย่วะ
ฮะ หาเอง
โอ้ <coughs> อันนี้มาตั้งใจนะ
เห็นบอกมื้อนั้นทายตั้งโดนบ่ได้แหมเอามื้อเฮากินตำบักหุ่งแซ่บๆนะ ทายแล้วมันบ่อ่านแหมเลยบ่ได้ลงซ้ำ
โอ้ย
ข่อยก็เปิดเข้าไปเบิ่งอยู่เด้
<laughs>
อืม
เปิดเอาหาเบิ่งข่อยก็เปิดเข้าไปเบิ่ง
ตำมะม่วงก็มีผู้สด
เค็ม
เข้มบ่
เค็มเกลือ
เข้มอีหลีพอใส่อันปลาแดกน้ำ
บอกว่าใส่พริกปลา
<laughs>
พริกเกลือ
ลองเปลี่ยนมุมกันนะมันสิแจ้งบ่ เออใครเนี่ย
นึกว่าแต่ยำไฟ
ซ้ำกันแม่นแต่มันเหมือนไงตรงตรงนี้มันเหมือน จักสุกว่าสุกแล้วจนใหม่ติ
ไม่
ไม่ไม่ละติ
ไม่ไม่
ไม่ไม่ค่ะ ไม่ไม่เลยเนี่ย
ไม่ใช่ไหม
กินข้าว
เรื่องอะไร
เอ๊ะ
ใส่มันก็นี้ เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
อืมกลางแล้วลูกระวังกลางแล้ว
เอายัง
เอาเจียง
เชียงไม่เห็นยัง
เดี๋ยวฟักหมูเดี๋ยว
เนี่ย หวาน กินเป็นใส่มันเตะใส่มัน
อืม
นี่ดิ
จะผมก็
จำว่า อืมอืม เขาจำว่า
แกเสียวอหย่างอะไร โบนเสียวยัง
นี่มั้ง
น้องไปยอก เดี๋ยวเอาแกง
คมอำลำ
กล้ากิน
ขมขี้ดิขมขี้ปลาปลาปลาตัวมันหันไปใส่แล้ววะนี่
ตาเลี้ยง
โอ้เป็นเอง
<laughs> เปิดสารบ่ได้กินเบิด
เป็นนั่นเอง
ฮะ
เอามีนิ้งมากินมั้
เออเดี๋ยวขอกินปิ้งปลาหมึกเขาไม่ปลาหมึกอยู่
เอาบ่
ถ้าจะมาถามหยังยามมันเหลือแต่หนัง
มันเบื่อแล้ว
เดี๋ยว อันแต่เรือเป็นตัวขึ้นมาถามสิกินบ่
จะได้บี้หางไว้เนาะ เอาเนื้อแล้วเอาลืมข้าวลืมข้าวจะว่าทำได้กิน
ตัดพยายามเขาเลย เอาดับเหรอ
เดี๋ยวพี่ปี
ตัวปิดได้ป่ะ
ไม่ไม่ได้ปิด มันบอกว่าร้อนเหม็น
ดับเอง
แฟด
อืมเนี่ย
มันหอนมันหอนมันมา
เพื่อนเสียอะไร บ่คือบ่คืออัน
ใช่
ไอโฟนได้ได้ปะ ได้ปะ
ได้แต่แฟดมันดับซื่อๆห่วย
ซื้อมาเป็นหมื่นบ่ได้ เขาอยู่
มีกุ้งเต้นเนาะอีเนาะ ปงดงดง
นี่บ่ เอามาได้ไหม
บ่มี
มึงยกไว้ให้แจก
กุ้งเต้นอยู่ใส่อยู่นี่
ได้เดียว
เอ้ยไปซื้อใจบ่มี
ก็ยังว่าถ้ามีกุ้งเต้น คือสิแซ่บซั่นเนาะ
มีแต่อยู่บ้านโคกลางตัว
อีแซ่บอีสิใส่นี่ว่างกินใส่ดิ
เออ
เยอะ
เต้น
บ้านโคกลาง
เต็มตาเลยเนาะฮะ
ดงดง
บ้านโคกลาง
คือบ่สีกปลาแดกมื้อนี้มื้อแน่ต้นมันต้นมันใหญ่นึง
อืม
มันโคตรกลางมาเลย
สีกปลาแดก
อีกนะ
มีกุ้ง
จริงเว้ย
ใช่ไหมสีกปลาแดกให้เขา
อ่ะ กุ้งเต้น
หมอถึงประเดี๋ยว
มันเขาเล็บติ
ยังว่าจบกุ้งเต้น มันติดมือ
สิเวลาไปกัน
อืม
อืมแปลกแปลกอืม
<laughs>
ดีดี
เอาสีเอา โตกินปลาแดก
ไม่รู้ไม่ได้เลยนี่ ไม่ได้เลย
อืม
มึงกินของกูยังแฟน มึงกินของกูยัง
เป็นบ้ากินแก้วนี่
มึงก็บอกแต่ของกู
คุยปะนี่
เว้ยหลอกกิน
คุยปลาแดกปะเนี่ย <laughs> แซ่บคัก <laughs> แซ่บปลาแดก
จริงนะ
สิ่งนั้นเลย
อันนี้เขาสีให้และดีนั่น
อืม
อืม
โอ้ย